สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหวายนะครับผม ไปเบิ่งหวาย หวายแบบนี้นะครับ ผมเห็นแต่ตอนผมยังน้อยๆ แม่เพิ่นพาไปเอานะครับพี่น้อง หวายแนวนี้ก็น่าจะแกงได้เนาะครับเนาะ ผู้ใดมักกินแกงหวายน่ะนะครับ หวายป่าเนาะครับเนาะ เขาเรียกแบบนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าหวายป่าเนาะ แม่นบ่เนาะ ผมก็บ่จักคือกัน ผมเห็นต้นหวาย ผมก็เลยคิดว่า เออ มันเป็นอันเดียวกันบ่เนาะ ที่เขาเจ้ามักแกงกินนั่นนะ หมากหวาย เพิ่นตัดทำความสะอาดเพิ่นน่ะนะครับ พี่น้อง หวายป่าบ่ เพิ่นตัดออกเหลือเหง้ามัน มันก็แตกยอดแตกหยัง บรรยากาศดีครับ บรรยากาศฮ่มดี เพิ่นทำความสะอาดแปนขนาดครับ ป้าเพิ่น แปนดี แปนดี โอ้ กระรอกพี่น้อง กระรอกมันมากินอันหมาก อันนี้เขาเอิ้นหมากอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ หมากยามมันสุกสิเป็นแดงๆ น่ะนะ แต่ว่ากระรอกมันก็มากิน อาหารกระรอกว่าซั่นเถาะเนาะครับเนาะ ผมก็โยนลงไปให้ปลาพุ้นละ เทื่อมันกิน หนองนี่เป็นหนองแบบธรรมชาติมากเลยครับ เวลาผมมานั่งเล่นอยู่แถวนี้ ขออนุญาตเจ้าปู่เด้อ ขออนุญาตเจ้าปู่ เจ้าปู่หม่องนี้เพิ่นปกปักรักษานะครับ เวลามานอนเว็นอยู่นี่ก็คอยบอกเพิ่น ปลาหนองนี่นี่มีเบิดทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ตอนน้องเนยมานอนเล่นกับแม่เพิ่น แม่เพิ่นว่ามีปลาข่อตัวบักใหญ่เลยครับลอยขึ้นมา แล้วก็มีปลานิลตัวใหญ่ ผมก็เลยว่าสิหาวิธีใส่มองเอา มันก็สิได้บ่น้อ ตึกแหบ่ได้เลย เพราะว่าอยู่ทางล่างนี่มีแต่เศษไม้นะครับ แหนี่บ่ได้กินดอก แต่ว่าเบ็ดนี่ก็ตกแล้วบ่ได้กิน ปลานี่หลายแฮง ผู้ใดมีวิธีที่ดีกว่าใส่มอง กะแนะนำผมนี่เด้อครับ ผมสิลองใส่เบิ่ง เทื่อได้ปลาค่อใหญ่มาต้มกินนะครับผม หนองนี่หนองปลาคักๆ เลยแหละนี่ ปลาหลายเลยแหละ น้ำแนวนี้ ผมก็อยู่ข้างหนองนี่แหละ หม่องผมอยู่ก็ได้ บ่มีไผได้มาเอาดอกครับ จึงการันตีได้เลยนะว่าปลานี่หลายแท้ๆ เพราะว่าทุกๆ ปีเนี่ย มันขึ้นมาอย่างหลายมหาศาลเลย ปลาหม่องนี้ แต่ว่าผมบ่มีปัญญาเอามันน่ะนะ ความหมาย ไป พี่น้องย่างชมเบิ่ง บรรยากาศดีก็เลยพาพี่พาน้องมาชมเบิ่ง บรรยากาศนั่นดีอีหลี แต่ว่าคันยามฝนตกนี่ก็อย่าสู่มาใกล้เด้พี่น้อง ย้อนว่าหยังแม่นบ่ ย้อนว่ายุง ยุงหลายยุง บรรยากาศคือกันกับป่าดงพงไพรนะพี่น้อง โอ้ แต่กี้ตอนเพิ่นบ่ทันได้มาบุกเบิกป่า เฮ็ดเป็นหม่องปลูกผัก หม่องห้องเช่าห้องแถวนะ ผมว่าหม่องนี้คือสิเป็นป่าอย่างฮกขนาดเลยแหละครับ แต่ขนาดนี้ที่เพิ่นเหลือไว้ก็ยังว่าแม่นพอได้เบิ่งธรรมชาติมันนะครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ เจ้าที่เพิ่นกะคอยดูแลหม่องที่ผมอยู่นี่ล่ะครับ ประมาณนี้ โอเคครับผม บรรยากาศรอบๆ กะลมเย็นซวยๆ ลมมาเย็นซวยๆ นะครับ เหมาะสำหรับการนั่งเล่น พักผ่อนหย่อนใจนะครับพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ